หลวงปู่ท่องนรก หลวงปู่คำคนิงจุลมณี จากประวัติหลวงปู่คำคนิงจุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยว่ามีคราวหนึ่ง หลวงปู่คำคนิงกล่าวว่า ท่านประมาทไปไม่สนใจร่างกายของตนที่เจ็บไข้ออดออดแอดแอดมาตลอดพรรษา เมื่อท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ ริมฝั่งโขง ไปได้สิบกว่าวันแล้ว ไม่ฉันอาหารอะไรเลย ปรากฏว่าสังขารทนรับไม่ไหว หัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆมีความรู้สึกด้วยสติปัญญาว่าสังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้ว แต่ ท่านยังมีสติดีไม่ตกใจหวาดกลัวต่อความตายแม้แต่น้อย จิตวิญญาณของท่าน พอวูบออกจากร่างก็ไปรวดเร็วมาก ไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟุบอยู่บนอาสนะเลย เหมือนคนเราถอดเสื้อผ้าตัวเก่าทิ้งไว้ แล้วไปใส่ชุดใหม่ไปเที่ยวนั่นแหละ สติของท่านตามจิตวิญญาณไป สตินี้เป็นตัวปัญญาเบื้องสูงเป็นตัวบังคับบัญชาจิต สติอาตมาตามจิตไป จิตวิญญาณของท่านเดินไปอย่างรวดเร็วมาก ทางไปนั้นเป็นทางสายใหญ่กว้างขวางมาก ความรู้สึกของจิตวิญญาณบอกว่า ทางสายนี้กว้างถึงแปดพันวา เป็นทางไปสู่ศาลาพันห้อง เป็นศาลาใหญ่โตมโหฬาร เป็นศาลากลางแห่งโลกวิญญาณ มีถนนใหญ่กว้างถึงแปดพันวา จำนวนแปดสาย พุ่งตรงไปยังศาลาพันห้องนี้ ท่านเห็นผู้คนทั้งชายและหญิงลูกเล็กเด็กแดง คนหนุ่มสาว และเฒ่าแก่เดิน หลั่งไหลกันไปตามถนน มองสุดลูกหูลูกตา มองเห็นแต่หัวดำบ้างงอกบ้าง ทองบ้าง นับไม่ถ้วน คล้ายตัวไหมนับล้านล้านตัว ในกระด้งใหญ่ที่เขาเลี้ยงตัวไหมตามหมู่บ้านในชนบท ดูไปอีกทีคล้ายฝูงมดปลวก ผู้คนมากมายเหลือขนานับ มีทั้งแขกจีนไทยฝรั่งทุกเชื้อชาติศาสนา ทุกคนเดินไปเงียบกริบ ไม่มีใครพูดจากัน ท่านได้พบพ่อแม่ที่ตายไปนานแล้วเดินรวมอยู่ในหมู่วิญญาณ ได้แต่มองดูกัน ไม่อาจพูดทักทายกัน คล้ายต่างฝ่ายต่างกลายเป็นคนใบ้ เมื่อถึงประตูทางศาลาพันห้องที่รวมคนบาปและคนบุญ มีนายทหารยามตัวสูงใหญ่ผิวดำถือหอกสามง่ามเป็นประกายแปลบปราบ คล้ายเปลวไฟลุกไหม้ ทหารยามพูดกับหลวงพ่อคำคนิงว่า สร้างเวรสร้างกรรมพอแล้วหนอ หลวงพ่อถึงได้มาทางนี้ ว่าแล้วก็เอาหอกสามง่ามจี้หน้าอกหลวงพ่อไว้ เกิดควันฉุยไหม้เสื้อผ้าแต่ไม่รู้สึกเจ็บ ทหารยามหลายคนในที่นั้น ต่างก็ใช้หอกสามง่ามจี้หน้าอกร่างวิญญาณทุกร่าง เข้าใจว่าคงเป็นการประทับตาที่หน้าอก ก่อนให้ผ่านเข้าไปในศาลาพันห้อง ตรงประตูทางเข้าชั้นในหลวงพ่อได้พบครูบาอาจารย์เก่าๆหลายท่าน ที่มรณภาพไปนานแล้ว ถูกควบคุมตัวมาเพื่อชำระโทษ ได้แต่มองหน้ากัน ทักทายกันไม่ได้เพราะพูดไม่ออก ปากเป็นใบ้ จายมบาลนำตัวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ศาลาพันห้อง ร่างวิญญาณเข้าไปแออัดยัดเยียด มองสุดลูกหูลูกตา พญายมบาลนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นประธาน เอื้อมมือไปแตะที่กองสมุดบัญชีเล่มใหญ่เท่านั้น สมุดก็เปิดปั๊บปั๊บขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พอถึงรายชื่อของใคร สมุดก็หยุดให้พญายมบาลอ่าน พญายมบาลบอกว่า มนุษย์พูดอะไรกันอยู่ในโลกมนุษย์ คำพูดทุกคำของมนุษย์แต่ละคนจะมาปรากฏขึ้นในสมุด บัญชีของยมโลกโดยอัตโนมัติ ถ้าใครพูดจากันเรื่องธรรมะ การทำบุญสุนทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ตัวหนังสือก็จะมาปรากฏเด่นชัดเป็นพิเศษในสมุดของยมโลก สะขุมนรก เมื่อยมบาลเปิดดูบัญชีแล้วก็หันมาประกาศกับร่างวิญญาณทั้งหลายว่า เฮ้ย พวกเจ้า ทำไมเนื้อตัวสกปรกแท้เว้ย โน่นสระน้ำอยู่โน่น พวกเจ้ารีบพากันไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเสียก่อน แล้วค่อยกลับมาพบข้า รีบออกไปเร็วๆ ข้าเหม็นทนไม่ไหวอยู่แล้ว ทุกคนได้ยินเช่นนั้นต่างก็ก้มมองดูสำรวจดูร่างกายตนเอง แล้วได้พบด้วยความตกใจว่า ร่างวิญญาณของแต่ละคนเปรอะเปื้อนเลอะเทอะเต็มไปด้วยอุจจาระ ส่งกลิ่นเหม็นตลบไปทั่ว ไม่รู้ว่าอุจจาระนี้เปรอะเปื้อนมาได้อย่างไร สระน้ำนั้นกว้างใหญ่ น้ำใสกระจ่างเหมือนกระจก กลางสระก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นแผ่กิ่งก้านสาขาร่มคลึ้ม ทุกคนต่างพากันกระโดดลงไปในสระน้ำ หลวงปู่คำคณิงกระโดดลงไป ปรากฏว่าน้ำลึกแค่หัวเข่า น้ำในสระนั้นร้อนลุกเป็นไฟแดงฉานไหม้แข้งขาทันที หลวงปู่คำคณิงตกใจ บังเกิดความปวดร้อนอย่างแสนสาหัส ต้องรีบกระโจนขึ้นไปยืนบนฝั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อขึ้นมาบนฝั่งได้แล้วไฟไหม้แข้งขาก็ดับไป ความปวดร้อนหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ ร่างวิญญาณคนอื่นพากันจมลึกลงไปในสระน้ำ แล้วบังเกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้พรึบขึ้น แดงฉานโชติช่วงไปทั้งสระ คล้ายกับว่าน้ำในสระเป็นน้ำมันเบนซินไป ร่างวิญญาณของคนเหล่านั้นก็ได้ตายไปทันที ร่างวิญญาณของคนเหล่านั้นไม่ได้ตายไปทันที หากแต่พากันดิ้นรนกระเสือกกระสน ส่งเสียงโอดโอยโหยหวนสยดสยองอยู่ในสระน้ำ เป็นภาพที่สยดสยองเหลือที่จะกล่าว หลวงปู่คำคณิงรู้ได้ในบัดดลว่า ที่แท้สระน้ำนี้ คือขุมนรก ขุมแรกสำหรับทดสอบบาปบุญคุณโทษของพวกวิญญาณนั่นเอง จายมบาล หนึ่ง เดินตรงเข้ามานิมนต์หลวงปู่ ซึ่งได้เคยสั่งสมบุญไว้ไม่น้อย ให้กลับเข้าไปเฝ้าพญายม เศษกรรม หลวงปู่คำคณิงกลับไปเข้าในศาลาพันห้อง ใจคอไม่ดี รู้แน่แก่ใจแล้วว่าที่นี่เป็นด่านเมืองนรก ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ที่ท่านต้องกระโดดลงไปในสระนั้นเมื่อตะกี้นี้ ทั้งนี้ก็เพราะท่านเชื่อมั่นในตนเองว่า เป็นภิกษุผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เคร่งอยู่ในพระธรรมวินัย ไม่เคยทำบาปให้สรรพสัตว์ใดต้องลำบากเลย แม้แต่มดตัวแดงแมลงตัวน้อย ก็ไม่เคยทำให้มันตาย เพราะทราบว่าทุกสรรพสัตว์ล้วนมีชีวิตจิตใจ แต่อาจจะมีบ้างเมื่อเดินไปเหยียบมดปลวกตายโดยไม่เจตนา เพราะไม่เห็น เมื่อไม่มีเจตนาแล้ว ย่อมไม่ถือว่าเป็นบาป เมื่อไปยืนอยู่หน้าพญายมบาลแล้ว พญายมบาลได้กล่าวด้วยเสียงห้าวด้วยทรงอำนาจน่าสะพรึงกลัว แต่แฝงไว้ด้วยความนอบน้อมว่า ตบะธรรมของหลวงพ่อแก่กล้ามาถึงเมืองนรกนี้ เพราะเศษกรรมเก่าส่งผลให้ดับจิตจากโลกมนุษย์มายังโลกวิญญาณ แต่ เมื่อดูบัญชีแล้ว บารมีของหลวงพ่อนั้นยังมากอยู่ ยังไม่อาจพิพากษาตัดสินได้ในขณะนี้ สมควรที่หลวงพ่อจะกลับคืนสู่ร่างเดิมในโลกมนุษย์ ไปสร้างบารมีให้เต็มบริบูรณ์เสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมา นิมนต์กลับไปได้แล้วขอรับพระคุณเจ้า ชมนรกก่อนกลับ เมื่อออกมาจากศาลาพันห้องแล้วก็เกิดความรู้สึกว่า จะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์เลย ก็เป็นการกลับมือเปล่า ควรเที่ยวดูชมเมืองนรกให้เป็นกำไรหูตาประดับสติปัญญาเสียหน่อยก็ดี คิดแล้วก็เดินไป พวกจ่ายมบาลทั้งหลายก็เปิดทาง อำนวยความสะดวกนิมนต์เลย พระคุณเจ้าอยากดูชมอะไร นิมนต์ตามสบาย หลวงปู่เล่าว่า พวกจ่ายมบาลนี้ก็เหมือนเสมียนทำงานที่ว่าการอำเภอ หรือศาลากลางจังหวัด รวมทั้งผู้คุมนักโทษที่เรือนจำด้วย ทำนองนั้นแหละ พวกเขามีจำนวนมากทำงานกันว้าวุ่นไม่ได้หยุดหย่อน เดินไปก็เห็นที่คุมขังชั่วคราวเรียงรายสุดสายตา ห้องคุมขังเป็นเหล็กก็รู้ว่าที่นี่เป็นที่คุมขังชั่วคราว รอการตัดสิน ยังไม่ใช่นรกขุมสำคัญสำคัญ กรรมกาเม เดินไปเห็นห้องห้องหนึ่งมีนักโทษชายหญิงสองคน ชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้แก้ผ้าเปลือยกายโดยตลอด ยืนเหยียบอยู่บนเหล็กแหลมแดงๆเผาไฟ เสียบทะลุฝ่าเท้า ปากอ้ากว้าง มีเหล็กเผาไฟแดงเสียบตรึงไว้ในลักษณะคล้ายอ้าปากคาบไว้ เบื้องบนศีรษะมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆเสียบตรึงกลางกระหม่อมไว้ รอบๆข้างมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆ ทิ่มแทงร่างกาย ใบหน้าหนุ่มสาวทั้งสองบิดเบี้ยว ในตาเหลือกถลน ส่งเสียงร้องครวญครางอ้อแอ บอกถึงความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส สากรรจ์ สุดประมาณ กระดิกตัวไม่ได้เพราะเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆตรึงร่างกายเอาไว้ทุกด้าน เพราะการลงโทษในเมืองนรกไม่มีตาย มีแค่วิสัญญีภาพชั่ววูบเดียว แล้วก็ฟื้นขึ้นมารับการทรมานต่อ หรือร่างแหลกสลายด้วยอานุภาพไฟนรก แต่ชั่วพริบตาก็เกิดร่างใหม่ขึ้นทดแทน เพื่อจะได้รับการทรมานต่อซ้ำๆซากๆนับพันนับหมื่นปี หลวงปู่ได้ถามจ่ายมบาลว่า หนุ่มสาวทั้งสองนี้ทำผิดสถานใด ถึงต้องมารับโทษหนักหนาสาโหดในเมืองนรกเช่นนี้ จ่ายมบาลก็ตอบให้ทราบว่า หนุ่มสาวทั้งสองนี้สมัยยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นคนเจ้าชู้ ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัว คบชู้สู่ชายไม่เลือก ไม่นับถือศาสนาใดๆ ไม่เชื่อในศีลธรรมคุณงามความดีใดๆ เชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกิน เพื่อถ่ายอุจจาระ และปัสสาวะ เพื่อสืบพันธุ์ประเวณี และเพื่อนอนเท่านั้น อย่างอื่นไม่สำคัญ ชาตินี้ต้องหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียว ตายแล้วก็หมดกัน ไม่มีชาติหน้า ไม่ต้องใช้เวรใช้กรรมใดๆ หญิงสาวผู้นี้เป็นมะเร็งในมดลูกตายเมื่ออายุสี่สิบปี เมื่อตายแล้วก็มาที่ศาลาพันห้องนี้เพื่อรอการพิพากษาตัดสินจากพญายมบาล ขั้นสุดท้าย แต่ก่อนการพิพากษาตัดสินนั้น ต้องถูกจำจองทรมานแบบนี้ไว้ก่อน ฝ่ายชายหนุ่ม เมื่ออยู่ในโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้นักเลงเหล้า นักเลงผู้หญิง หลอกลวง พล่าพรหมจารีหญิง ปลิ้นปล้อนเอาทรัพย์ เป็นคนไม่มีศีลธรรม ไม่นับถือศาสนาใดๆ ถือคติว่าเกิดมาเพื่อกิน เพื่อขับถ่าย เพื่อเสพกามารมณ์ และเพื่อนอน ตายแล้วก็สูญ ไม่มีชาติหน้าไม่มีนรกสวรรค์ ก่อกรรมใดไว้ไม่ต้องใช้กรรม เมื่อถูกสามีของหญิงคนหนึ่งแทงตาย จึงต้องมาที่ศาลาพันห้องนี้ เพื่อรอการพิพากษาตัดสินในขั้นสุดท้าย จากท่านยมบาล หลวงปู่ได้ฟังแล้วก็บังเกิดสลดสังเวช โธ่เอ๋ย กรรมของสัตว์หนอ เพราะความโง่ ความหลงผิด ความจองหองหยิ่งทะนงอวดดื้อถือดีแท้ๆของมนุษย์ เมื่อตายแล้วจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ ขนาดยังอยู่ในระหว่างรอการตัดสิน ก็ถูกจองจำ หนักหนาสาโหดถึงเพียงนี้มิทราบว่า หากรับการตัดสินจากยมบาลแล้ว จะได้รับโทษทัณฑ์สถานหนักสักเพียงไหน หลวงปู่จึงถามจ่ายมบาลว่า อยากสนทนากับหนุ่มสาวทั้งสอง ที่ถูกจองจำลงโทษจะได้ไหม จ่ายมบาลตอบว่า สำหรับพระคุณเจ้าแล้ว อนุญาตให้ซักถามได้ เมื่อจ่ายมบาลกล่าวอนุญาตแล้วทันใด เครื่องจองจำเหล็กเผาไฟแดงๆเหล่านั้น ก็หลุดออกจากร่างหนุ่มสาวทั้งสองหายวับไป หนุ่มสาวทั้งสองร่างสั่นเทา สั่นเหมือนลูกนกตกน้ำสะอึกสะอื้น น้ำตาไหลพรากอาบหน้า พากันทรุดกายลงกราบเท้าหลวงปู่อย่างสำนึกในพระคุณที่ช่วยให้หลุด จากเครื่องจำจองทรมานอันทารุณหะลือโหด หลวงพ่อเจ้าขาช่วยดิฉันด้วย หญิงสาวร้องวิงวอน ด้วยเสียงสั่นละริกสะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสารมาก สีกาจะให้อาตมาภาพช่วยอย่างไร หลวงปู่ถามหญิงสาวฟูมฟายน้ำตานองหน้ากล่าวว่า ดิฉันยังมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอายุยังน้อย อยากกลับไปเกิดในโลกมนุษย์อีก หลวงพ่อได้โปรดช่วยให้ดิฉันกลับไปเข้าร่างเดิม ที่ยังไม่ได้เผาด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ สีกาตายแล้ว เจ้ายังจำชาติที่แล้วของเจ้าสมัยที่เจ้ายังเป็นมนุษย์ได้ดีอยู่หรือ ยังจำได้ดีทุกอย่าง เหมือนนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นจำตัวเองได้ จำลูกได้ จำญาติพี่น้องมิตรสหายได้หมด แต่พูดจากับพวกเขาไม่ได้ เวลาจะไปไหนต้องมีผู้คุมคอยควบคุมตัวไป ก่อนที่ยังไม่ตายนั้นดิฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าความตายไม่ใช่การสิ้นสูญ คิดแต่ว่าตายแล้วก็หมดกัน แท้ที่จริงเรานั้นตายแล้ว แต่เป็นอีกชีวิตหนึ่งคือร่างกายวิญญาณที่ยังสามารถจำความเดิมได้ดีทุกอย่าง อาตมาภาพอยากจะช่วยแต่เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของท่านพญายมบาล อาตมาจะช่วยสีกาได้อย่างเดียวคือ เมื่อกลับไปเมืองมนุษย์แล้ว จะแผ่ส่วนบุญกุศลมาให้ หลวงปู่กล่าวฉันเมตตาหญิงสาวรู้สึกผิดหวังที่ไม่อาจกลับไปเข้าร่างเดิมในโลกมนุษย์ได้อีก ส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญโศกเศร้าน่าสังเวช หลวงปู่จึงเอ่ยถามชายหนุ่มบ้างว่า โยมจะให้อาตมาช่วยได้อย่างไรบ้าง ร่างวิญญาณของชายหนุ่มผู้ถูกแทงตาย เพราะเป็นชู้กับเมียผู้อื่นคลานเข้ามากราบบนหลังเท้าของหลวงปู่คำคนิง แล้วร้องไห้คร่ำครวญว่า กระผมผิดไปแล้วพระคุณเจ้า กว่าจะรู้สึกตัวว่าเป็นคนชั่วช้าก่อกรรมทำเวรกับคนอื่นไว้มาก ก็มารู้เมื่อตายแล้ว กระผมไม่ขออะไรมาก ขอให้พระคุณเจ้าช่วยแผ่บุญกุศลมาให้กระผมบ้าง เพื่อที่กระผมจะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ในยามทุกข์ ได้อาตมาจะแผ่ส่วนกุศลมาให้ จากนั้นหลวงปู่ก็ออกเดินต่อไป จ่ายมบาลอธิบายให้ฟังว่า ในกรงเหล็กที่เป็นแถวแนวยาวเหยียดนี้ คุมขังพวกนักโทษที่รอการตัดสินทั้งนั้น บ้างก็เคยฆ่าพ่อตีแม่ บ้างก็ปล้นฆ่าลักขโมย หลอกลวงปิ้นปล้น ต้มชาวบ้าน ฉุดคร่าอนาจาร บ้างก็เป็นหญิงสาวที่เกี้ยวพาราสีพระสงฆ์องค์เจ้า หลอกลวงพระสงฆ์องค์เจ้าให้ศึกหาลาเพศมา เป็นสามีแห่งตน และที่ทำให้พระต้องปราชิกก็มี บ้างก็แย่งสามีเขา วางยาพิษเมียหลวง มีคติโทษต่างๆนับไม่ถ้วน เพราะมนุษย์ชายหญิงทุกวันนี้ไม่เชื่อในบุญในบาป ทำการทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจ ไม่มียับยั้งบัญญะบัญญังไม่คำนึงถึงศีลธรรมดีงาม คนเหล่านี้เมื่อตายแล้ว จึงต้องพากันหลั่งไหลมาสู่ศาลาพันห้องแน่นขนาดทุกวัน ฉะนั้น ก่อนที่เราจะเหลือเพียงวิญญาณ ที่เรียกร้องสุคติภูมิ ด้วยความสิ้นหวัง จะไม่บังเกิดแก่เราผู้ไม่ประมาท เป็นแน่นอน ด้วยปัจจุบันเร่งรีบสร้างทานศีลภาวนา หมู่สัตว์ร้องทุกข์ หลวงปู่ออกเดินชมต่อไป รู้สึกว่าเดินตัวเบาหวิวเท้าไม่แตะพื้น เคลื่อนถลายไปอย่างรวดเร็ว เบานุ่มนวลสบายอย่างยิ่ง มาถึงที่แห่งหนึ่งได้ยินเสียงหมู่สัตว์อื้ออึงระงมเซ็งแซ่ไปหมด เสียงเป็ดไก่สุนัขวัวควายหมูม้าช้าง พวกสัตว์เหล่านี้กำลังส่งเสียงร้องเป็นภาษามนุษย์ กล่าวโทษโจทฟ้อง ร้องจ่ายมบาลว่า พวกมนุษย์ที่ขาดศีลธรรมได้ทำร้ายและทรมานพวกมันอย่างไรบ้าง มีช้างสารเชือกหนึ่งยืนแกว่งหัวอันใหญ่โตไปมา มันร้องทุกข์เป็นภาษามนุษย์ว่า มนุษย์ใจดำอำมหิตมาก เอาตะขอเหล็กสับหัวมันจนเลือดไหลได้รับความเจ็บปวด นอกจากนั้นมนุษย์ยังเอาปลอกใส่ขามัน ทำให้มันเดินไม่สะดวก และยังเอาบ้านเรือนขึ้นไปปลูกบนหลังมัน หมายถึงเอากูบใส่หลังช้าง มันเรียกร้องให้จ่ายมบาลไปเอาตัวมนุษย์คนนั้นมาลงโทษให้จงได้ หลวงปู่ได้ฟังแล้วก็สลดใจ เพิ่มพูนความเชื่อมั่นในกฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างแน่นแฟ้นว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายตายแล้วต้องเกิดอีก บาปมีจริงบุญมีจริง นรกมีจริง จิตวิญญาณเป็นธาตุเดิมแท้ ส่วนร่างกายร่างสัตว์ต่างๆนั้น เป็นเพียงพาหนะ หรือหุ่นสรีระยนต์สำหรับใส่จิตวิญญาณเข้าสิงสู่ในแต่ละภพชาติเท่านั้น เช่นชาติก่อนเกิดเป็นช้างชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์ ชาติหน้าเกิดเป็นเทวดา หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามอำนาจบุญกรรมนำแต่ง เมื่อเรามารู้ความจริงเสียแล้วเช่นนี้ ก็ควรจะนำความรู้นี้กลับไปเที่ยวบอกกล่าวสั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายให้รู้ความจริง จะได้เลิกเบียดเบียนกดขี่ข่มเหง ทำทารุณสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เช่นวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ช้างม้าเป็นต้น เพราะทุกชีวิตต่างก็มีจิตวิญญาณ